ซื้ออะไรได้ปะเฮ้ยเชี่ยโอ้โหจะเต็ม เอาเว้ย เพื่อนเรามัน
ไม่อีโคเว้ยไม่ต้องโค
จิตใจนักรบ ไม่ต้องโคเว้ย
มันซื้อไฟช็อตด้วยมันซื้อไฟช็อตด้วย
โอ้ย
ใช่ดิเว้ยจอดมึงเป็นปิกาจูเหรอ
มันจะไปช็อตใครไม่ได้ ไปมาแสนโบะไม่ได้สัตว์พันปี
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นช็อตทีนี้ตายห่าทั้งทีมอะ
นั้นที่ลองที่ลองอย่าไปลองอย่าไปลองใครไปลองถอยมา
กูเนี่ยแหละ มันมีคนมาว่ะยันไอ้เหี้ยมันรัดไอ้ร้องมาอู้ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ไอ้เหี้ยนี่ไม่เชื่อกู
แม่
ไอ้เหี้ยอู้มาเป็นกองทัพไอ้สัตว์ ยันวิ่งไปเลยกูจะตายห่าแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหลังมึงอะ
เออใครยิงอะไรสีส้ม ไปขึ้นไปหน่อยสีส้ม จะตายแล้วเลือด ไปสิสีส้มอย่าไปกู
เฮ้ยเพื่อนโจรอย่าอยู่ที่เดิมนานมันจะออกนะไอ้เหี้ย
ไปดิเอาไอ้เหี้ยมันมาแล้วมึงไม่วิ่งไปแล้ว
มาแล้วสัตว์หลังมึงอะ
เลือดสิปก มึงไป กูไม่ไป
ไอ้ทำ ไม่ตาย
มึงไม่
ตาย
นี่ไง ไอ้สัตว์
ยิงมึง
โอ้ โห สบายแล้วที โอ้ยจะร้องไห้
โอ้มือเลย
เนอะ อันนี้แค้นหรืออะไร โอ้ กูนึกว่ามันตายได้ไงจนเพื่อนดิ โอ้หัวใจจะวาย
พยายามซื้อของเกมได้
แล้วไม่ซื้อเกาะอีกโอ้ ไม่เป็นไรอย่างกูอย่างน้อยก็รู้ว่าทุกคนคือทีมเราจะต้อง ร่วมรบด้วยกันไปให้ได้ถึงที่สุดว่าถ้าคุณจะเป็นยังไงก็ตามยศจะลดขนาดไหนเราก็คือเพื่อนกันเพื่อนก็เหี้ยแล้ว
งง
ไปมึงอะไปไอ้ช็อตสีเขียวเฮ้ยสีเขียวมีสิงห์ขนองคู่ด้วยยังไงครับจังหวะนี้ถือแฟดไปแล้วเดินไปแล้วสอง
เหี้ยปืนสัตว์เหี้ยมันจะเก็บปืนกูสัตว์เหี้ย
<laughs> ทีมกูนี่
อย่างเหี้ยเลย
ทีมกูจะทะเลาะกันตายห่า
ทิ้งเปิดทิ้งปืนสัตว์แม่งวิ่งไป
เอาแล้วครับสีเขียวยังไงเฮ้ยเอาตะบิดเอาบอมให้กูไอ้กูว่าแม่งเดี๋ยววิ่งไปตายอย่าเพิ่งเอาบอมให้กูก่อนไอ้เหี้ย
โอ้
เออโชคดีเอาแล้วครับสีเขียวจังหวะนี้ <laughs> ยังไงครับ <laughs> ถอย โดนหน้าต่อตากูเลย มีต้องช็อตแต่ระวังนะ ไอ้ที่แม่งตายอย่างนี้ไอ้สัตว์เอ้ย ลงศพเขายังไม่รับซื้ออะ สีเขียวไอ้สีเหลืองสีส้มอ่ะเข้าช็อตไปดิ
เดี๋ยว
รออะไรกันล่ะ สีเหลืองอะไรเลนนี่หว่า
โม
อ๋อสโมกหมดเหรอ
น้องมึงวิ่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูจะทำแผนแล้วน่ะ
อู้ตรงไหนเนี่ย
ตรงประตูตรงประตู ใช่ป่าวะ เฮ้ย
หยุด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 
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยปิด เดินออกไปออกไป
มึงนั่งดิกูจะขึ้นหัวมึงไอ้สัส
ไม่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 
ยืนยืน ไป ไอ้เหี้ยโคตรโคตรโคตรอาละวาดอะ แล้วก็ดีเลยมันแบตมาแล้ว เฮียนี่เราเล่น AK ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดแล้วสัตว์ไปไปรัดรัดรัดเลย
ไอ้จะบังกูสิ ยิงขา
ยิงกูเนี่ยสัตว์ ยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มึงบังกูอะ
โอ้โหโดนออฟยิงเลย เวลาหมดแล้ว
ไปลองเหมือนเดิมไปลองเหมือนเดิมจะเล่นวิ่งไปอย่าหยุดเลย
ได้เลยครับ
ฮะ
มึงอะอย่าเพิ่งออกให้กูยิงก่อน
เปิดตัวแรกให้ได้ที่สาม
ไอ้เหี้ยมันเปิดเหมือนเปิดหนังสือเปิดประตูนี่ง่ายขนาดนั้นก็ดีดิ ไอ้เหี้ยมันลัดมาเพื่อนๆถอย ไปหมดทีม ใจเย็นๆ เกาะ อันนี้ออดบีดบอกเออด้วยเป็นไง
มึงเหี้ยอะไรมีสัตว์
ตายแล้วตายอีกไอสัตว์มาให้หมด
ไปดิไปเลย
ไปสิกองทัพโจร ย่า เฮ้ยเดี๋ยวกูดูประตูหลังให้ ไปเลยเพื่อนๆ
เอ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 ช็อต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 
ไปแล้วไอหลอดตายหาแล้วเจกันด้วย
เออ
อู้
ไหนอะ
เกกันเกกัน
ไหน
อยู่ซีทีอยู่มิด ไอ้เหี้ยโมกแล้วเว้ยโมกแล้วโมกแล้วคุณรอด ว่ามันน่าจะมาช็อตว่ะอายันเอ็กเซเลนต์ โชคดี RIP สวัสดีปีใหม่
A short A short A short
วางระเบิด เฮ้ย แล้วเห็นละ แหม
ดูกูเอ็ดเพื่อนๆตาจะไหล ไอ้เหี้ยมาแม่งดิ ไปเว้ยอีกสองตัวไอ้สัส
ไป
อุ้ยกระสุนมึงเยอะเหรอฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
ใกล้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 
ย่า ขอดาวหน่อยเว้ย โหแม่งเอ้ยเทคนาย กูว่าดีแล้วที่แม่งปรับน้อยลง เพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้แม่งกราดกูซะ เอาไอสัตว์เทคนาย <laughs> เทคนายอยู่ไหน ไม่มีครับตรงกลาง ไป mid position ใครมายืนทับตำแหน่งกูเนี่ย อ๋อไม่ได้ทับมันแค่มาเดินแถวนี้พ้นเปลี่ยน ไอ้เหี้ยแฟดมาครับเพื่อนๆ
บีเหรอ
เอ mid ไอ้เหี้ยมันเดินมาเป็นคู่เลย ตายหาแล้ว
เฮ้ยสโมก อะไรวะ
ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้สัส บุกเอบุกบีกันทำไมซีแซดเขาไม่ผลิตมาสัก50 นัดวะ ไอ้เหี้ยไม่ตายมึงซื้อเกาะร้านไหนเนี่ย ระเบิดกูมั่วแล้วตอนเนี้ยสีเขียวลุยปอลุย กูส่งมันไปแทงแล้วไป ไอ้เหี้ยตายจริงไหมล่ะ ช่วยด้วยเพื่อนๆมันบุกบี
บีเหรอ
โอ้โห นึกว่าเพื่อนกันอยู่ตรงหน้ากูเลยเนี่ย
ตายตัด
ไอ้หลอด save เจ้ากูเฮ้ยมี op กูอยู่ตกตรง B อ่ะตรงแท่นนั่งอ่ะ มึงไปเก็บมาให้หน่อยดิ ปอเฮ้ยปอยิงได้อยู่
โอ้ยเหี้ยหลอดยิงนะครับ
เอ้าเหรอไอปอยิงไม่โดนอยู่ข้างบนน่ะอยู่ตรงกูตายข้างบนน่ะ ไอปอมีคิด
เนี่ย ไอ้ปอวิคิดแต่ไอ้ปอ
ไอปอแก้ไอปอไปแก้ระเบิด
มาแก้แล้วไอ้ปอ
ไอ้เหี้ย คนที่แก้เสือกไม่แก้
ไอ้
ดู
ปอไม่มาแก้
คน ดู ว้าย
ไอ้เหี้ยมึงมีคิดมึงไม่ไปแก้วะ
ไอ้เหี้ยมึงซื้อมาทำไม
ไอ้เหี้ยมึงซื้อมาทำไมฝรั่งกูไม่ต้องซื้อนะ
เอามาไข่น็อตเหรอไอ้สัส ดูตังเลยเนี่ย
จะยิงขายก็ทันทีไหมสัตว์
จนเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือตัวเดียวว่ะเฮ้ยวิ่งผ่านเว้ย ไอ้เหี้ยกูเจอมาแล้วเว้ย อ้าวมึง ไอ้สัตว์ตาย
ล่าง
ยิงออกไปสีส้ม โอ้ บอกว่าอยากจะบอกฝั่งนู้นจริงๆว่ามึงเล่นกันยังไงเนี่ย ตลกว่ะพอได้กันนี้ขำๆว่ะ
ขำมองไงนี่ ปอไปคนแรกเลยสัตว์
ขำเนี่ยยศกูจะลด ไอ้เหี้ยแมตช์ทัวร์นาเมนต์ที่ทรหดที่สุดแล้วเนี่ย